แทคีออน อนุภาคที่เร็วกว่าแสง เคล็ดลับสู่การย้อนเวลา เราแค่ต้องหามันให้เจอ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าวันนี้คุณสามารถส่งข้อความหาตัวเองในอดีตได้ คุณจะบอกอะไรกับเขา จะบอกให้ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จะบอกให้หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือจะบอกแค่ว่า อย่าทำแบบนั้นนะ ในเรื่องที่คุณเสียใจที่สุด ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา มนุษยชาติเราถูกปกครองด้วยกฎเหล็กข้อหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นสัจธรรมสูงสุดของเอกภพ กฎที่ถูกจารึกไว้โดยอัจฉริยะที่ชื่อว่าอัลเบิร์ต Einstein กฎนั้นบอกเราอย่างชัดเจนว่า ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ที่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสง แสงคือขีดจำกัดสูงสุด คือกำแพงที่ไม่มีวันถูกทำลาย และที่สำคัญกว่านั้นคือ ความเป็นเหตุเป็นผล หรือ causality กฎที่บอกว่า เหตุต้องเกิดก่อนผลเสมอ คุณต้องกดสวิตช์ไฟก่อน ไฟถึงจะติด คุณต้องขว้างแก้วออกไปก่อน แก้วถึงจะแตก แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎเหล่านี้ มีรอยปริร้าวเล็กๆ เกิดขึ้นในกำแพงแห่งความจริง รอยร้าวที่นัก Physics บางกลุ่ม เริ่มมองเห็นและตั้งคำถามว่า หรือสิ่งที่เราเชื่อมาตลอด ร้อย ปี อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในความลึกลับของอนุภาคชนิดหนึ่ง ที่ไม่ได้แค่ท้าทายกฎของ Einstein แต่มันอาจจะกำลังเย้ยหยันกาลเวลาอยู่ด้วยซ้ำ อนุภาคที่ชื่อว่าแทคีออนครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับแทคีออน เราต้องมาย้อนดูรากฐานความเชื่อของเรากันก่อนครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าทำไมการมีอยู่ของมันถึงเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการขนาดนี้ ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อัลเบิร์ต Einstein ได้ประกาศทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ หรือ Special Relativity ออกมา ทฤษฎีนี้ได้เปลี่ยนมุมมองของมนุษย์ต่อเอกภพไปตลอดกาล หนึ่งในสมการที่โด่งดังที่สุดคือ E เท่ากับ เอ็ม ซี สอง ซึ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานและมวลสาร แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในทฤษฎีนี้คือขีดจำกัดของความเร็วครับ Einstein ค้นพบว่า ยิ่งเราเร่งวัตถุให้เร็วขึ้นเท่าไหร่ มวลของวัตถุนั้นก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นในทางสัมพัทธภาพ และเมื่อมวลเพิ่มขึ้น เราก็ต้องใช้พลังงานมากขึ้นไปอีก เพื่อเร่งมันให้เร็วขึ้นไปอีก เป็นงูกินหางแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อวัตถุนั้นเข้าใกล้ความเร็วแสง มวลของมันจะเข้าใกล้ค่าอนันต์ และนั่นหมายความว่าเราต้องใช้พลังงานอนันต์เพื่อผลักมันให้ถึงความเร็วแสง ซึ่งในทาง Physics และทางปฏิบัติแล้ว พลังงานอนันต์เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ ดังนั้น แสงจึงกลายเป็นพระเจ้าแห่งความเร็ว มันเดินทางด้วยความเร็วคงที่ประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีในสูญญากาศ ไม่มีใครแซงมันได้ ไม่มีใครเทียบเคียงมันได้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ นัก Physics เป็นพวกที่ชอบตั้งคำถามเสมอ พวกเขาเริ่มมองไปที่สมการของ Einstein อีกครั้ง แล้วเกิดความสงสัยว่า ถ้าเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์ล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีกำแพงสูงตระหง่านกั้นอยู่ กำแพงนี้คือความเร็วแสง ฝั่งที่เราอยู่คือฝั่งของอนุภาคปกติ ที่เรียกว่า Tachyons หรืออนุภาคที่มีมวล เราเกิดมาพร้อมกับความเร็วที่ต่ำกว่าแสง และเราต้องใช้แรงมหาศาลเพื่อไต่กำแพงนี้ขึ้นไป แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ เราก็ไม่สามารถข้ามกำแพงนี้ไปได้ แต่สมการคณิตศาสตร์กลับเปิดช่องว่างไว้นิดหนึ่งครับ มันบอกว่าถ้ามีอนุภาคบางอย่างที่ไม่ได้เกิดมาในฝั่งของเรา แต่เกิดมาที่อีกฝั่งของกำแพงล่ะ เกิดมาพร้อมกับความเร็วที่เร็วกว่าแสงตั้งแต่กำเนิดล่ะ นี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดเรื่องแทคีออนครับ คำว่าแทคีออนมาจากภาษากรีกทาคีสที่แปลว่าเร็ว ถูกตั้งชื่อโดยเจอรัลไฟเบิร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่แนวคิดนี้มีมานานกว่านั้นครับ แทคีออนไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อทำลายทฤษฎีของ Einstein นะครับ แต่มันคือเงาสะท้อนในกระจกที่สมบูรณ์แบบของทฤษฎีสัมพัทธภาพต่างหาก ถ้าฝั่งของเราหรือทาเดียนต้องใช้พลังงานอนันต์เพื่อเร่งความเร็วให้ถึงแสง ฝั่งของแทคีออน พวกมันกลับต้องใช้พลังงานอนันต์เพื่อชะลอความเร็วให้ลงมาหาแสงครับ คุณฟังไม่ผิดครับสำหรับแทคีออนแล้ว ความเร็วแสงคือความเร็วที่ช้าที่สุดที่พวกมันจะเป็นไปได้ครับ ยิ่งพวกมันเสียพลังงานไปมากเท่าไหร่ พวกมันก็ยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น และถ้าพวกมันมีพลังงานเป็นศูนย์ ความเร็วของพวกมันจะเป็นอนันต์ทันที มันสามารถไปโผล่ที่ไหนก็ได้ในจักรวาลในพริบตาเดียวครับ ความแปลกประหลาดของแทคีออนยังไม่หมดแค่นั้นครับ ถ้าเราเจาะลึกลงไปในสมการคณิตศาสตร์ เราจะพบกับสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่า นั่นคือมวลของมัน ในโลกของเราวัตถุทุกอย่างมีมวลเป็นจำนวนจริง หรือ real mass มีน้ำหนักจับต้องได้ แต่สำหรับแทคีออนแล้วเพื่อให้มันสามารถเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงได้โดยไม่ขัดแย้งกับสมการของ Einstein มวลของมันจะต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่ามวลจินตภาพ หรือ imaginary mass หลายท่านอาจจะขมวดคิ้ว มวลจินตภาพคืออะไรครับ มันคือมวลในจินตนาการเหรอ ไม่เชิงครับ ในทางคณิตศาสตร์จำนวนจินตภาพคือจำนวนที่เมื่อนำมายกกำลังสองแล้ว ได้ค่าติดลบ เช่น รากที่ สอง ของลบหนึ่งซึ่งในโลกความเป็นจริงที่เราสัมผัสได้ เราไม่สามารถหาสิ่งที่มีมวลแบบนี้ได้ครับ คุณไม่สามารถชั่งน้ำหนักส้มและบอกว่า ส้มนี้หนัก สอง ไอ กิโลกรัมได้ แต่ในทฤษฎีควอนตัมฟิลด์มวลจินตภาพไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีตัวตนครับ มันหมายถึงความไม่เสถียร สภาวะที่มีมวลจินตภาพมักจะเกี่ยวข้องกับการที่ระบบมีความไม่เสถียรและต้องการจะกลิ้งลงไปสู่สถานะที่มีพลังงานต่ำกว่า เหมือนลูกบอลที่วางอยู่บนยอดเขาแหลมๆ พร้อมจะกลิ้งตกลงมาได้ทุกเมื่อ การมีอยู่ของ Tachyons จึงเปรียบเสมือนการมีอยู่ของโลกกระจก ที่กฎ Physics กลับตาลปัตร สิ่งที่เราคุ้นเคยว่าปกติ กลายเป็นเรื่องแปลกประหลาด และสิ่งที่แปลกประหลาดกลับกลายเป็นเรื่องปกติของที่นั่น คำถามสำคัญที่ตามมาคือ แล้วเราจะหามันเจอได้ยังไง ถ้ามันอยู่คนละฝั่งกำแพงกับเรา ถ้ามันเร็วกว่าแสงจนเรามองไม่เห็น เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่ามันมีอยู่จริง เป็นเวลานานครับที่นักวิทยาศาสตร์มองว่า Tachyons เป็นเพียงแค่ของเล่นทางคณิตศาสตร์ หรือความผิดพลาดในสมการที่ควรกำจัดทิ้ง แต่คุณผู้ฟังครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง กระแสลมได้เปลี่ยนทิศทาง เมื่อหลักฐานบางอย่างจากห้วงอวกาศลึก และห้องทดลองใต้ดิน เริ่มชี้ชวนให้เราสงสัยว่า บางทีเราอาจจะกำลังแวกว่ายอยู่ในทะเลของ Tachyons อยู่แล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ และกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนานี้ อาจจะซ่อนอยู่ในอนุภาคผีที่ชื่อว่า Neutrino ครับ อนุภาคผี หรือ Ghost Particle นี่คือฉายาที่เราตั้งให้กับ Neutrino เพราะมันคือหนึ่งในอนุภาคพื้นฐานที่ลึกลับที่สุดในจักรวาล มันแทบจะไม่มีมวล มันไม่มีประจุไฟฟ้า และมันสามารถทะลุผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ราวกับว่าไม่มีอะไรขวางกั้น แม้แต่โลกทั้งใบ สำหรับ Neutrino แล้วก็เป็นเพียงแค่หมอกจางๆ เท่านั้น ในทุกๆ วินาที มี Neutrino นับล้านล้านตัวพุ่งผ่านร่างกายของคุณ พุ่งผ่านหลังคาบ้าน พุ่งผ่านพื้นดิน ทะลุลงไปถึงแกนโลก และพุ่งออกไปอีกซีกโลกหนึ่ง โดยที่มันแทบจะไม่ชนกับอะตอมใด ๆ เลยแม้แต่ตัวเดียว นี่คือความยากลำบากในการศึกษามันครับ เราแทบจะจับตัวมันไม่ได้เลย แต่ความลึกลับของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในวงการ Physics เราเชื่อกันมานานแล้วว่า Neutrino นั้นไม่มีมวล และถ้ามันไม่มีมวล มันก็ควรจะเดินทางด้วยความเร็วแสงเป๊ะๆ เหมือนกับอนุภาคแสง หรือโฟตอน แต่จู่ๆ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ความเชื่อนี้ต้องสั่นคลอน ย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นในกาแล็กซีเพื่อนบ้านของเรา เมฆแมกเจลแลนใหญ่ ห่างออกไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ปีแสง ดาวฤกษ์มหึมาได้สิ้นอายุขัย แล้วระเบิดตัวออกเป็นซูเปอร์โนวาที่สว่างไสวที่สุดในรอบ สี่ร้อย ปี ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อ เอส เอ็น หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ
ในวันนั้น กล้องโทรทรรศน์ทั่วโลกต่างจับจ้องไปที่แสงสว่างวาบนั้น แต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องอ้าปากค้างไม่ใช่แสงที่สวยงามครับ แต่มันคือข้อมูลจากเครื่องตรวจจับ Neutrinos ใต้ดิน ทั้งที่ญี่ปุ่น คามิโอคันเดะทู สหรัฐอเมริกา ไอ เอ็ม บี และรัสเซีย บักสัน เครื่องตรวจจับเหล่านี้จับสัญญาณ Neutrinos ที่พุ่งออกมาจากการระเบิดได้พร้อมกัน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความประหลาดมันอยู่ตรงนี้ครับ สัญญาณ Neutrinos พวกนี้เดินทางมาถึงโลกก่อนที่แสงสว่างจากการระเบิดจะมาถึงเสียอีก และไม่ใช่แค่เสี้ยววินาที แต่มันมาถึงก่อนเป็นเวลาถึง ห้า ชั่วโมง ลองจินตนาการดูนะครับ ระยะทาง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ปีแสง ถ้า Neutrinos เดินทางด้วยความเร็วแสงจริง มันควรจะมาถึงพร้อมๆกับแสง หรือถ้ามันมีมวล ซึ่งมันทำให้มันช้ากว่าแสงนิดหน่อยตามทฤษฎีเดิม มันก็ควรจะมาถึงหลังแสงสิครับ แต่นี่มันมาถึงก่อน ในตอนนั้น นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่า อาจเป็นเพราะขั้นตอนการระเบิดของซูเปอร์โนวาที่แกนกลางจะยุบตัวแล้วปล่อย Neutrinos ออกมาก่อน ที่แสงสว่างจะทะลุเปลือกดาวออกมาได้ ซึ่งทฤษฎีนี้ก็ดูสมเหตุสมผล และได้รับการยอมรับมานานกว่า สิบ ปี แต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า นี้เอง นัก Physics รุ่นใหม่อย่างชาลส์ ชวอสและโรเบิร์ต เออร์ลิช ได้หยิบเอาข้อมูลเก่าชุดนี้มาปัดฝุ่นวิเคราะห์กันใหม่ และพวกเขาก็พบความผิดปกติที่น่าตกใจ พวกเขานำเสนอสมมุติฐานที่ท้าทายว่า จะเป็นไปได้ไหม ที่ Neutrinos บางชนิด จริง ๆ แล้วคือ Tachyon ถ้าสมมุติฐานนี้เป็นจริง มันจะอธิบายทุกอย่างได้ลงตัวเป๊ะเลยครับ Neutrinos ไม่ได้มาถึงก่อนเพราะออกมาจากดาวก่อนเพียงอย่างเดียว แต่มันมาถึงก่อนเพราะมันเดินทางเร็วกว่าแสงจริง ๆ มันลัดข้ามทะเลแห่งดวงดาวมาด้วยความเร็วที่เหนือจินตนาการ งานวิจัยของเออร์ลิชระบุว่า ในบรรดา Neutrinos สาม ชนิด อิเล็กตรอน มูออน และเทา มีความเป็นไปได้สูงมากที่หนึ่งในนั้นหรืออาจจะทั้งหมด มีสถานะเป็น Tachyon เขาได้เครื่องคำนวณเทียบกับข้อมูลจาก เอส เอ็น หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ และพบว่ากราฟของข้อมูลมันซ้อนทับกันได้พอดีกับโมเดล Tachyon มากกว่าโมเดลปกติที่เราเคยเชื่อกันมาก นี่คือหลักฐานชิ้นแรกที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่เป็นสัญญาณที่ส่งตรงมาจากความตายของดาวฤกษ์เมื่อเกือบ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปีก่อน เพื่อบอกเราว่า เราอยู่ที่นี่ เราเร็วกว่าแสง
ถ้าหลักฐานจาก เอส เอ็น หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ ยังดูไกลตัวเกินไป ยังดูเป็นเรื่องของอดีตที่แก้ไขไม่ได้ งั้นเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องทดลองบนโลกเราในปัจจุบันกันบ้างดีกว่าครับ ที่เมืองคาร์ลสรูเอ ประเทศเยอรมนี มีการทดลองหนึ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุด ในการไขปริศนาน้ำหนักของ Neutrinos นั่นคือโครงการที่ชื่อว่า แคทริน
เป้าหมายของแคทรินนั้นเรียบง่ายแต่ท้าทายมหาศาล คือการชั่งน้ำหนัก Neutrinos ครับ อย่างที่บอกไปว่า Neutrinos มันเบามาก เบาจนเราคิดว่ามันไม่มีมวลด้วยซ้ำ การจะชั่งมันจึงต้องใช้เครื่องมือที่มีความละเอียดระดับสุดยอด เลเซอร์ความแม่นยำสูง และสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดมหึมา นักวิทยาศาสตร์ที่นั่นใช้เวลากว่าทศวรรษในการเก็บข้อมูล จากการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีไทรเทียม เมื่อไทรเทียมสลายตัว มันจะปล่อยอิเล็กตรอนและ Neutrinos ออกมา พวกเขาวัดพลังงานของอิเล็กตรอนที่เหลืออยู่ เพื่อคำนวณย้อนกลับหามวลของ Neutrinos ที่หายไป และแล้ว ผลการทดลองในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ก็ทำให้วงการ Physics ต้องเกาหัวกันอีกครั้ง ตัวเลขที่วัดได้ คือกำลังสองของมวล Neutrinos หรือ mass square มีค่าเป็นติดลบ หรือ negative value คุณผู้ฟังครับ ในทางคณิตศาสตร์ปกติ ตัวเลขอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ เมื่อเอามาคูณตัวมันเอง หรือยกกำลังสอง ผลลัพธ์ต้องเป็นบวกเสมอใช่ไหมครับ สองคูณสองได้ สี่ ลบสองคูณลบสองก็ได้ สี่ ไม่มีทางที่จะได้ค่าติดลบ แต่ผลการทดลองของแคทรินกลับชี้ไปที่ค่าติดลบอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในช่วงแรก นักวิทยาศาสตร์พยายามหาข้อผิดพลาด คิดว่าเป็น noise หรือสัญญาณรบกวน คิดว่าเป็นความผิดพลาดของเครื่องมือ แต่ยิ่งปรับปรุงเครื่องมือให้แม่นยำขึ้นเท่าไหร่ ค่าที่ได้ก็ยิ่งเข้าใกล้ค่าติดลบที่ชัดเจนขึ้นเท่านั้น และนี่คือจุดที่ Tachyon กระโดดเข้ามาในสมการ จำที่ผมเล่าไปในตอนต้นได้ไหมครับ ว่า Tachyon มีมวลจินตภาพ หรือ imaginary mass และมวลจินตภาพนี้แหละครับ คือสิ่งเดียวในจักรวาลที่เมื่อยกกำลังสองแล้ว จะได้ค่าติดลบ m กำลังสองน้อยกว่าศูนย์ สมการนี้คือลายเซ็นของ Tachyon ครับ มันเหมือนกับว่าธรรมชาติกำลังตะโกนบอกเราผ่านผลการทดลองนี้ว่า ดูสิ ฉันอยู่นี่ ฉันคือมวลจินตภาพ การค้นพบนี้ถ้าได้รับการยืนยันว่าเป็นจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะพลิกโฉมหน้าของ Physics อนุภาค หรือ Particle Physics ไปโดยสิ้นเชิง แบบจำลอง standard ที่เราใช้กันมานาน จะต้องถูกรื้อเขียนใหม่ แต่มันไม่ได้จบแค่เรื่องของอนุภาคเล็กจิ๋วสิครับ เพราะถ้า Tachyon มีจริง และ Neutrinos คือ Tachyon มันอาจจะเป็นคำตอบของปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในระดับจักรวาลวิทยา นั่นคือ สสารมืด และพลังงานมืด นัก Physics หลายคนเริ่มตั้งทฤษฎีว่า กลุ่มหมอกของ Tachyon ที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ หรือ Cosmic Tachyon Background อาจจะเป็นตัวการที่ทำให้จักรวาลขยายตัวด้วยความเร่ง ซึ่งเราเรียกว่าพลังงานมืด หรืออาจจะเป็นมวลที่มองไม่เห็นที่ยึดกาแล็กซี่ไว้ด้วยกัน ซึ่งคือสสารมืด ลองคิดดูนะครับ สิ่งที่ลึกลับที่สุดในจักรวาลสองอย่างที่เราตามหามาโดยตลอด อาจจะเป็นสิ่งเดียวกัน และมันก็คืออนุภาคที่เร็วกว่าแสงที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่เอง แต่ก่อนที่เราจะดีใจกันเกินไป การยอมรับว่ามีสิ่งเร็วกว่าแสง มันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ และราคานั้นอาจจะแพงหูฉี่ แพงถึงขนาดที่ว่าความเป็นจริงของเราอาจจะพังทลายลงได้เลยครับ
เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่บ้าคลั่งที่สุดของเรื่องนี้กันแล้ว จุดที่กฎของเหตุผลกำลังจะถูกฉีกกระจากเป็นชิ้นๆ ถ้าเรายอมรับว่า Tachyon มีจริง และเราสามารถส่งสัญญาณด้วย Tachyon ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด สอง ปีหลังจาก Einstein เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ อัลเบิร์ต Einstein เอง รวมถึงนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ อย่างอาร์โน โซเมอร์เฟลด์ได้เสนอการทดลองทางความคิดที่เรียกว่า Tachyonic Anti-Telephone หรือโทรศัพท์ย้อนเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าผมมีเครื่องส่งสัญญาณ Tachyon และคุณก็มีเครื่องรับที่อยู่ห่างออกไปไกลมากๆ และเราทั้งสองกำลังเคลื่อนที่ออกจากกันด้วยความเร็วสูง ถ้าผมกดส่งข้อความหาคุณว่า สวัสดี ด้วยคลื่น Tachyon ที่เร็วกว่าแสง ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพ ในกรอบอ้างอิงของคุณ คุณอาจจะได้รับข้อความนี้ก่อนที่ผมจะกดส่งมันซะอีก และถ้าคุณตอบกลับมาทันทีด้วย Tachyon เหมือนกัน ข้อความตอบกลับของคุณอาจจะมาถึงผมเมื่อวานก็ได้ ผลลัพธ์คืออะไรครับ ผมได้รับคำตอบจากคุณ ผมอ่านมัน แล้วผมค่อยตัดสินใจว่าจะส่งข้อความแรกหาคุณหรือเปล่า นี่คือความวิบัติของตรรกะครับ หรือที่เรียกว่า causality violation จักรวาลของเราถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานที่ว่า สาเหตุต้องเกิดก่อนผลลัพธ์เสมอ คุณพ่อต้องเกิดก่อนคุณลูก ปืนต้องยิงก่อนเป้าถึงจะเป็นรู แต่ถ้า Tachyon มีจริง กฎข้อนี้จะพังทลายลงครับ ถ้าผมได้รับข้อความจากอนาคตบอกว่า ห้ามส่งข้อความนี้นะ แล้วผมก็ตัดสินใจไม่ส่ง แล้วข้อความนั้นมาจากไหน หรือถ้าผมรู้อนาคต แล้วผมเปลี่ยนมัน อนาคตที่ผมรู้มาก็จะไม่เกิดขึ้นจริง แล้วผมรู้อะไรมา ความย้อนแย้งนี้แหละครับ คือกำแพงที่หนาที่สุดที่กั้นไม่ให้นัก Physics ส่วนใหญ่ ยอมรับการมีอยู่ของ Tachyon เพราะถ้ามันมีจริง จักรวาลนี้อาจจะไม่ได้เป็นเส้นตรงอย่างที่เราเข้าใจ แต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต อาจจะกองรวมกันอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรือซ้อนทับกันอยู่อย่างยุ่งเหยิง
มาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า ตกลงแล้วมันมีจริงไหม หรือเป็นแค่นิยายสายไฟที่นักวิทยาศาสตร์แต่งขึ้น คำตอบในนาทีนี้คือ ยังไม่มีใครฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถึงแม้หลักฐานจากคาร์ลสรูเออร์จะน่าตื่นเต้น และข้อมูลจากซูเปอร์โนวาจะน่าสงสัย แต่วงการวิทยาศาสตร์กระแสหลักหรือ Mainstream Science ก็ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้ เหตุผลข้อแรกคือเรื่องของความวุ่นวายอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเรายอมให้ผลเกิดก่อนเหตุได้ จักรวาลคงจะเละเทะน่าดู นัก Physics หลายคนจึงเลือกที่จะเชื่อว่า ค่ามวลติดลบที่เราวัดได้ อาจจะเกิดจากความผิดพลาดของเครื่องมือที่เรายังหาไม่เจอ หรืออาจจะเป็นสัญญาณรบกวนที่ซับซ้อนมากๆ เหตุผลข้อ สอง คือทฤษฎีอื่น ๆ ที่อาจจะอธิบายได้เหมือนกัน เช่น Neutrinos อาจจะมีมวลเป็นศูนย์จริง ๆ แต่อาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่างที่เรายังไม่รู้จัก หรือข้อมูลจาก เอส เอ็น หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ อาจจะเกิดจากความบังเอิญทางสถิติ แต่ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์สอนเราเสมอว่า อย่ารีบปิดประตูใส่ความเป็นไปได้ จำตอนที่เราคิดว่าโลกแบนได้ไหมครับ จำตอนที่เราคิดว่าอะตอมแบ่งแยกไม่ได้อีกแล้วได้ไหมครับ จำตอนที่เราคิดว่าเวลาเป็นสิ่งสมบูรณ์ได้ไหมครับ ทุกครั้งที่มนุษย์เรามั่นใจว่าเรารู้ทุกอย่างแล้ว จักรวาลมักจะหัวเราะเยาะเราเสมอ และความหวังถัดไปของเราอยู่ที่โครงการในอนาคตที่ชื่อว่า Plotomi ซึ่งจะเป็นเครื่องตรวจจับ Neutrinos รุ่นใหม่ ที่มีความละเอียดสูงกว่าคาทรินหลายเท่า ซึ่งจะเริ่มเดินเครื่องในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าพลูโทมียืนยันผลการทดลองเดิม วันนั้นแหละครับ ตำรา Physics ทุกเล่มบนโลกจะต้องถูกเผาทิ้งแล้วเขียนใหม่หมด และวันนั้นความฝันเรื่องการย้อนเวลาอาจจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป
เรื่องราวของ Tachyon สอนให้เรารู้ว่า ขอบเขตของความเป็นไปได้นั้น อาจจะกว้างไกลกว่าที่เราจินตนาการไว้มากครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องปกติในวันพรุ่งนี้ ก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้พวกเราได้ขบคิดกันเล่นๆครับ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง เราสร้างเครื่องสื่อสาร Tachyon ได้จริง และคุณสามารถส่งข้อความสั้นๆ กลับไปหาตัวเองในอดีตได้เพียงหนึ่งประโยค คุณจะส่งไปหาตัวเองในช่วงเวลาไหน และจะบอกว่าอะไรครับ ลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ผมเชื่อว่าคำตอบของแต่ละคนน่าจะสะท้อนเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาได้ดีทีเดียว เผลอๆ การได้นั่งทบทวนเรื่องนี้ อาจจะทำให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบันมากขึ้น โดยไม่ต้องรอเครื่องย้อนเวลาเลยก็ได้ครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่ชวนให้สมองระเบิดแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับสัญญาณความรู้ใหม่ๆก่อนใคร หวังว่าจะไม่ต้องรอนานเหมือนส่ง Tachyon นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ